ชุดหมูสะเต๊ะ พร้อมน้ำจิ้ม แตงกวาและพริกเป็นเครื่องอาจาด หอมแดงและน้ำอาจาด หมูสะเต๊ะร้านผู้ใหญ่ศรี OTOP ของแปดริ้ว ไม้จะใหญ่ๆอ้วนๆแบบนี้ค่ะ OTOP หมูสะเต๊ะผู้ใหญ่ศรี บางปรง ตำบลบางพระ ฉะเชิงเทราค่ะ เขาจัดเป็นชุดแบบนี้นะคะ